สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงประเด็นร้อนนะครับที่เกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้นะครับของ ROX นะครับนั่นก็คือเรื่องดราม่า Kingdom Pass นั่นเองนะเผื่อใครไม่ทราบว่าเฮ้ยทำไมเข้าไปในเพจเกมแล้วเนี่ยโอ้โหคอมเมนต์เนี่ย500 กว่าคอมเมนต์เนี่ยเป็นคอมเมนต์ด่าหมดเลยกดโกรธกันเยอะมากนะครับจากในโพสต์นี้นะครับผมตัวนี้เลยนะครับปึ๊บนะซึ่งในโพสต์นี้เนี่ยก็คือทีมงานเขาก็ออกมาชี้แจงนี่แหละว่าเอ้ยอยากจะไม่ใช่ชี้แจงหรอกคืออธิบายนั่นแหละว่า Kingdom Hearts ใหม่มันเป็นยังไงใจเย็นๆก่อนนะครับฟังกันก่อนนะว่าอะไรยังไงนะครับผมนะคือเนี่ยคนก็แบบด่ากันรัวๆนะครับผมเมื่อไหร่จะแก้เอ่ยนะครับหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆนะครับผมที่แบบ บอกเลยว่าหลายๆคนแบบเอ้ยจะเลิกเล่นละหรือว่าปลงละไม่อยากทำ Kingdom Pass ของเกม ROX แล้วนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับเผื่อใครไม่ทราบหรือว่าติดตามผมจากเกมอื่นๆเนาะอ่ะก็สำหรับดราม่าร้อนตอนนี้นะครับคือตัว Kingdom Pass เนี่ยเชื่อว่าหลายๆเกมก็มีใช่ไหมครับเป็นแบบพวก Battle Pass หรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบถ้าเติมเงินแล้วคุณก็จะได้ของรางวัลแถวล่างไปนะครับถ้าไม่เติมก็จะได้ของรางวัลแถวบนไปถูกไหมครับอ่ะคือของ ROX เนี่ยเขามีการปรับครับเมื่อก่อนเนี่ยของรางวัลที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันจะมีของรางวัลให้ทุกเลเวลเลยครับเลเวล1ก็มีเลเวล2ก็มี3ก็มี4ก็มี5 6 7อันนี้คือมีหมดเลยแต่พอปรับมาใหม่เนี่ยของรางวัลด้านบนเนี่ยมันได้หายไปนะครับเยอะมากๆคือมากกว่าครึ่งหนึ่งของเดิมนะครับคือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตามความเข้าใจของผมหรือว่าตามความรู้สึกของผมเนี่ยเวลาเล่นเกมไหนก็ตามนะครับที่แบบเล่นไประยะยาวๆเนี่ยสมมุติว่าเกมเปิดมา1ปี2ปีเนี่ยคือตัวเกมเนี่ยเขาจะต้องทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย quality of life ของเกมเนี่ยมันดีขึ้นนะครับแบบว่าเอ้ยเล่นง่ายขึ้นของรางวัลก็ของที่แบบตั้งแต่แพทแรกๆเนี่ยมันก็ควรจะแจกง่ายขึ้นเพื่อให้ตัวละครแบบได้อัปเกรดได้พัฒนาหรือผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาเล่นเนี่ยได้ของที่แบบตามผู้เล่นเก่าพอทันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เกมนี้นะกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเอาของตรงเนี้ยออกไปแล้วแบบจากเดิมอะที่เราจะได้ของรางวัลข้างบนน่ะ80รางวัลใช่ไหมฮะมันเหลือเพียงแค่ประมาณ20รางวัลเท่านั้นเองหรืออาจจะไม่ถึงด้วยถ้าเพื่อนๆลองนับดูถึงเลเวล80เนี่ย มันไม่ถึงด้วยซ้ำนะคือมันเอาออกจากด้านบนไปเยอะมากๆนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าสายฟรีอย่างเดียวที่บ่นนะครับสายเติมก็บ่นเหมือนกันครับเพราะว่าคือปกติถ้าเป็นสายเติมอ่ะเราก็จะได้ทั้งแถวบนแถวล่างถูกไหม มันก็จะได้แบบได้เหมือนแบบอย่างกล่องโอดินอย่างเงี้ยมันก็จะได้แถวหนึ่งก็จะได้แบบ200เลยตอนนี้ก็เหลือแค่100เดียวอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เป็น ดราม่านะตอนนี้นะครับผมแล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วถามว่าไอ้ของด้านบนเนี่ยมันหายไปไหนนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ย Kingdom Pass ของตัวเกม ROX เนี่ยเขาจะมีถึงเลเวล 80 นะครับแต่ตอนเนี้ยคือมันมีมากกว่าเลเวล 80 คือไม่มี limit เลยว่างั้นเถอะนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาเขียนว่าเลเวลเนี่ยมันก็จะเป็นแบบไม่มี limit นะครับเนี่ยก็คือมากกว่าเลเวล 160 ก็สามารถที่จะแบบวน loop ของรางวัลได้ทุก 10 เลเวล 10 เลเวล 10 เลเวลอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยของรางวัลที่หายไปจากด้านบนน่ะมันก็เลยมาอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับพอมาอยู่ด้านหลังข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้แบบคนบ่นแล้วคือมันไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆเข้าใจไหมว่าเฮ้ยกว่าจะได้แต่ละเวลอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะต้องไปทำ quest ไม่ว่าจะเป็นรายวันรายสัปดาห์ราย season หรือรายเดือนหรือท้าดวลอะไรอย่างเงี้ยนะครับกว่าจะมากกว่า 80 ได้นะคือจริงอยู่ว่าถ้าเราทำ quest ครบหมดแบบทั่วๆไปเนี่ยมันก็อาจจะไปได้ถึงสักเวล100แต่ของรางวัลมันก็ยังไม่ได้ทดแทนไอช่องที่หายไปเนี่ย60 กว่าชิ้นอยู่ดีนะครับมันก็เลยกลายเป็น กระแสวิพากษ์วิจารณ์ของเกม ROX อยู่นะตอนนี้นะครับถึงขั้นมีคนแบบเลิกเล่นกันไปเลยก็มีนะครับหรือบางคนก็ยังบ่นเฉยๆยังไม่ได้เลิกหรือบางคนก็ มองอีกแบบหนึ่งไปเลยว่าอ่ะก็ดีจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งเติม Kingdom Pass แล้วก็ไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยเป็นดราม่าที่ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะครับใน ROX ตอนนี้นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆถามว่า <laughs> มันมีอะไรที่แบบว่าเอ้ยทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นไหมมันก็มีแต่ว่าคือมันทดแทนกันไม่ได้ฮะเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ย quest ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมานั่งทำทั้งหมด3กระดานแต่ตอนนี้เขารวบมาให้เป็นแบบกระดานเดียวเราก็ไม่ต้องมานั่ง refresh 3รอบอันนี้มันก็ถือว่าเป็นข้อดีครับแต่คือถ้ามันเอาของรางวัลเป็นแบบเดิมเนี่ยแถวบนมีทุกเลเวลเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะดีกว่านี้มากๆนะครับแล้วก็คาดว่าจะไม่มีคนด่านะครับหรือคนด่าจะน้อยลงเพราะว่าคือของรางวัลเหมือนเดิม 1-80 อะจะโอเคมากเลยนะครับเพราะ quest เนี่ยโดยรวมแล้วคือดีขึ้นไง แต่ว่าพอของรางวัลมันหายไปแบบเกิน 50 แบบ 60-70% ได้นะครับ มันก็เลย แย่ลงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับของเก่านั่นเองทำให้ตัวละครของแต่ละคนเนี่ยก็จะพัฒนาได้ช้าลงไปอีกจากของรางวัลที่หายไปแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าตัวเกมยังไม่แก้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นี่ก็คือดราม่าที่เกิดขึ้นในเกม ROX ณ เวลานี้นะครับหรือว่าเดือนพฤศจิกายนต้นเดือนปี 2022 นะครับเผื่อใครย้อนมาดูคลิปนี้ตอนแบบปีหน้าก็มาดูว่า Kingdom Pass ตอนนี้กับตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงนะครับผมอ่ะโอเคฮะก็ถือว่าสรุปให้ฟังแล้วกันนะเพื่อนๆที่เล่น ROX อยู่เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้นะครับว่าเฮ้ยการปรับมาแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ อยากให้ทีมงานเนี่ยแก้ไปในทิศทางไหนอยากให้กลับไปเป็นแบบเดิมเลยหรือว่าอยากให้เป็นแบบนู้นแบบนี้นะครับอย่างส่วนตัวผมเนี่ยคือแบบนี้ได้แต่ขอแค่ของรางวัลนะกลับเป็นเหมือนเดิม 1-80 แถวบนมีครบทุกช่องเหมือนเดิมเนี่ยก็คือเยี่ยมแล้วนะครับผมโอเคฮะก็ถือว่าสรุปให้ฟังประมาณนี้ละกันนะครับผมโอเคถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าของเกม ROX ครับไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ